ชื่อคำแพงนะคะ โสดค่ะ
มาจ้า
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับวัสกา Channel นะครับ ครับผมมื้อนี้ก็
คือต้อง
มาเล่นนำเพื่อนสมัยเรียนประถมนะครับ
ปลาจะจำหงเลยมันนะ
วันนี้ก็จะมา กินตำกินยำกันครับ
ดึงไปยายดึงไปสาดนั่น
บ่ไร นั่งเอาเพียบก่อน โอ้โห
แนะนำโต้นะสวัสดีค่ะ
ให้เว้าอยู่บ่เว้าว่าจังไดสิบ่แต่งเอาสิ
ครับผมนี่แกมูสมัยเรียนนะครับตั้งแต่ประถมนะครับ
ค่ะชื่อคำแพงนะคะ
นี่แก
โสดค่ะ
มา มาจ้า
ครับนี่ มูสมัยเรียนครับสมัยเรียนประถมนะครับ
มันไม่เท่ามัว
เอามาแม่น้ำห่อน น้ำแดง
นั่นนะ
ขอน้ำแดงค่ะนางเอกขอน้ำแดง
มันไม่เท่ามัว
อันนี้ยายบอกเพิ่น
เขาบอกเพิ่น งามอยู่บ่เฮ้ยเป็นตะลงอยู่บ่
ให้มันเบิ่งนะเพิ่นได้นางกินอยู่
โอ้ยงามสุดแล้วล่ะ
งามสุดเลยแล้ว เบิดบ้านมีสองคนด้วย
เหลือสองเหรอ
น้ำหวานงง
ไปกิน
ยับไป อันนี้อีหยัง
ไม่
แม่
เลยไปจับไม่ จานเองไรไว้เด้อ
หอมแดงกู
เอาเลย ไปแล้ว มันไหลออกซะก่อน
เด็บหา มาสิ
สบายนี่ว่าเสือของมันเจ็บ
อย่าพาอย่าพาไปเอาน่ะได้ยังไงนั่นน่ะมัน
โอ้ยรูปบ่งามเนาะ
อันเด็กหน่อยซุมนี้จักเขาเป็นหยังเดียวนี้ เขาบ่ได้นอนบ่เมื่อคืน
เมาน้ำแดง
เออมาน้ำแดง
พักกันเฮ็ดหยังอยู่บ่อยู่บ่นอน
นะ
นอนดึก
อร่อยนะคะ อันนี้ตำอะไรตำไทยบอก
ไทยตำลาว
ตำไทยตำทะเล
อันนี้ตำทะเล อันนี้
ตำป่า
ตำป่าค่ะ อันนี้
ยำ
ยำ
ตำลาว
ยำรวม
อันนี้ตำ
ตำลาว
ปลาร้า
ปูปลาร้าค่ะ อันนี้ต้มหน่อไม้
กินตำ
อันนี้ข้าวเหนียวค่ะ
เปิดแหละ
ให้ออมบักหมี่นะ พี่แม่
ว่าแม่นด
ก็สิเห็นไปหมดบ่
กินอยู่
ก็เห็นไปหมดเลยสาว นะ มันลงยูทูบ
ว้ายก็ลงแล้วแหละเนาะมันสิย่านหยัง
แซ่บแซ่บบ่ร้านนี้
แซ่บอยู่ได้ล่ะ
แซ่บแซ่บกินประจำร้านเนี่ยนะ
ร้าน
ร้านไหน
ร้านอุปรีบ่ ทางเขาอุปรี
บ่แล้วอยู่มันหน่อยสาย
บ้านหน่อยทางซ้าย เข้ม
ซอยทางเจเทนทาง
เข้มร้านเสริมสวยอันยายอันบนยายอัน
โอนเราสั่งมา ร้านนั้นก็แซ่บเลย
ยายเบลนั่นบ่ เข้มร้านยายเบลนี่ หม้องร้านเสริมสวยเจเทนกับแต่เก่าก็เส้นเดียวกัน
เออเออ
กิน
ซอยหยัง
นั่น
เออซอยร้านยายเบลนะ
ไปโลด อ่า
แซ่บอยู่กินอยู่
นางกับเพื่อนนะฮะว่า
ผมบ่อยากออกกล้องกูเลยอยากออกเลย
ออกสื่อนะ
ออกสื่อ
แพงมันจะเห็นไปหมดเหมือนบ่
เอาคือบ่ผามาเสร็จดีๆเนี่ย
บ่แม่นหมู่ก็เห็นบ่บ่แม่นเพื่อนบ่แม่นหยังเขาก็เห็นหมด
โอ้ยผู้ใดเขาไปเบิ่งใน YouTube ส่องหมอว่าก็ เห็นเหรอเนาะ
ส่องได้ก็
วันสกายชาแนล
สกาชาแนล
วันสกาย
วันสกายชาแนล กดเขาไปเบิ่งใน YouTube
กดเข้าไปเบิ่งมีแต่ปลาคออะไรอยู่หั่น เดี๋ยวนี้หมอว่าหนูไปหาปลาอยู่
อ้าวก็กินให้มันเป็นตาแสบแล้วแม่เหไม่ให้หนูเขากินลง YouTube อ่ะ จับจบจบสวบสวบใช่ไหม
เขาจับมือเขาย้ำใส่ย้ำใส่
เออมีพัด มีพัดเนาะ
กุ้งตัวนี้มันตายแต่เฮง
มันบ่ตายมันจะมาหอดเฮาเนาะ
ตามไทยบอกหวานเลย
ใส่ป่นกุ้ง เอากินนะ
เอาไผมักตำไทย ไผบ่กินปลาแดก
เอาว่างไว้ให้ละ หมอกิน
อันตำปลาเพิ่นก็บ่มีหอดหัวหอยเลยอะ
นี่เด้
เออ
นี่โย
หอยคนไปหายังบ่มา
มาค่อยแม่ทะเลไปหาอยู่
นี่อยู่ของบ่หลาย เมื่อเท่านี้บ่ฮื้อหมูเฮา
สามคนค่ะ
สามคนไม่ใช่สี่ก็บักนู่นเท่านั้น
ต้องตั้มกุ้งสดแม่นอสู
<laughs> กุ้งสดบ่มีกุ้งสดมันหมดแล้ว
เขาก็แต่งว่าเราอันใดงามมันบ่งามเขาก็
ชิมนะ
แซ่บบ่
แซ่บ
อร่อยค่ะ
ร้านนั่นแหละโปรโมทร้านไม่ดู สมภาพแต่จะมันสมไข่
ร้านบ้านหน่อยเอาร้านบ้านหน่อยทั้งซ้ายบ่
ซอยเจเทนน่ะนะแต่ว่ามันบ่แม่นทาง
ซอยเจ็ดเท
ติดถนน
น้องหลานยายเบล
ว่าบัดออกไปฝุ่นบ่
ติดถนน เจ้าว่าจะออกไปซื้อติดถนนในทางอุปรีทาง
โอ้ยเข้มร้านยายเบลพุ่นน่ะนุช มานั่งน่ะ
อุปรีทางออกซอยอุปรี
บ่เอาอัน นางเอกต้องกินน้ำแดง
เอาไปเอาไปเลย
ย่ำก็แซ่บอยู่
คุณแปลงก็คุณเนี่ย นั่นน่ะ
เรื่องมันแข็งนะ มื้อนี้เฮาบ่ไปเฮือนเจแตมเฮากินอยู่เฮือนเถานา
จะมาบอกจักหน่อยแต่กัน
แล้วก็ลง YouTube อยู่เนี่ย
อย่ามา เจแตมเจแตมมื้อนี้กินอยู่เฮือนเถานาเด้อ
มาเด้อมาเด้ อ มาเด้อเจ๊เต็มเอ้ยเจนวล
เจนวลเอาหยัง ตำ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 
มีหมดสุดตำมีหมดสุด
ลายตำ
รวมตำ
ตำ
เอา
รวม
รวม
ให้ได้จัก
ตำ
ตำ
ก่อนนะ
มันนี่กินตามเด้อ
รวมตำค่ะรวมญาติรวมหมู่
หมูมาหา
ขนาดเป็นหมู่
เพื่อนสมัย
หมู่เฮา
บ่แม่น
เรียน
หมูอันนี้
เป็นหมู่ข่อยบอก
ผู้ร่วมซื่อๆ
หมู่เพื่อนนั่นร่วมอันนี้ก็เขาเอิญนะ
ผู้เขาร่วมผู้เขาร่วม
เขาเอิญอีหยังก็
ผู้จัดการ
แมน
อัน ชุมนุมรุ่น หยังก็
รุ่นเด้อ บอก กินมากินมากินมากินให้มันหมดเด้อ
อืม
หลายแท้
อย่านางเบิ่งนะบ่หมดจ้ะ
ว่า จงทองไม่ใช่เหล่าบ่ได้บ่ได้จงทองมาหยังเด้อ
แต่มันเข้า YouTube อยู่เด้เนาะ
เด็กน้อยก็ว่า
เบิ่ง YouTube นั่นมันบอกให้เบิ่งอยู่เด้เนาะ เบิ่ง YouTube นั่นมัน
เออแล้วแต่เราสิเข้าช่องใดช่องใด YouTube เป็นหยังว่าเขาเบิ่งเพลงเขาก็เบิ่งกัน นั่นอันนี้เนาะมันก็หลายอย่างเนาะ อืม
มื้อนี้กินตำมื้อหน้ากินแกง
หมู่บ่ทันหน้าใส่กล้องจักเทื่อ
ดูค่ะ
นั่งคิดล่ะ
เจ้าของช่องเนี่ยออกอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวไปตัดใส่ที่หลังก็ได้
เรารูปรออยู่เพิ่นในโทรศัพท์เว้ยขึ้นโคมมาอยู่ซั่นดอก <laughs> มาขาไปตะขาเด้อ
จักหน่อย จักหน่อยตัวก็เสียตัวให้อีแพงนะคือ
โอ้
เคยมาหามันดูได้
บ่แม่นบ่แม่นถ้าเฮาไปเห็นอยู่ทางอื่นเขาบ่จักเป็นได้ว่าสิจำบ่ได้
บอ
เว้าจากลึงจากหยังไปซั่นน่ะเนาะไผสิไปองไปเองว่ามันย่างกายกันละซอยอยู่สิโอ้
มื้อนั้นเจ้าทายอยู่บ่ขึ้นไปหาหน่อไม้มื้อนั้นเจ้าทายอยู่ ก็ป่วยติกนะ
ไปเอาหน่อไม้มัน
บ่ทายอยู่
ปลามันนี่ ไปถ่ายไปหาเห็ด
หาเห็ดหาเหิด
นี่ก็สิถ่ายเนี่ยไข่มดแดง แล้วก็เก็บผักหวานนะฮะ
แม่แล้วแม่เธอเลยแฮ่งขึ้นเก็บผักหวานเก่ง
เอาแล้วมันค่ะ
มันแดง
อืม
บ้านป่งหรือบ่เนาะ
ปง
ปงแต่อันเขาปลูก
ปงอัน ผักหวานปลูกผักหวานน่ะก็สิปงอยู่ล่ะ
ไฟใหม่เขาจูดเห็น เขาจูด
กิน
ซ้ำหันดี
เพิ่งจูดไปตอน
กินไปกินแซ่บ
ยกใส่กล่อง กินไหม อิ่มเลย
อันได้บอดี้ ตัดออกดอกบ่จัด
พอดี
บ่ดีหมด
กินเลยกินเลยตามสบายเลย
ไปเปิดเบิ่งแล้วบ่ดีหมด ตาหนองหมดกูเอาลงจัง
ตัดตัด ตัดเท่าเนี่ยออก
สอดนะไปส่ง
ตำบุกทั่ว
ไม้ฝรั่ง
มันผมคนหล่นบ่
พี่เรือคำบอกมา
ต้มใหญ่
มันบหล่นไว้ว่า
ที่มันเป็นนี่
ผู้เฒ่าตำไม่เป็น
กันดีนะจังหวะของคน
ว่าทีนี้
ไปซื้อบรรยากาศแบบนี้
หอยมันห่อนเนาะ จังซั่นสี
บรรยากาศอบอ้าว
จังซี่ละอากาศบ้านเฮา อากาศธรรมชาติ
อยู่ใน ผู้เขตทางหอนคนนี้
อันนี้หัวหอยสลีไง
ผู้ประทามจะน่านหอนอยู่ปะนะ
ไอ้กินในหัวหอยน่ะ กินน้ำในหอยน่ะ
กินแม่หัวใหญ่แท้หรือแท้แท้
หัวหอย
แพ้น้ำแดงมากกันนะ
หอนเลย
กิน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 
กินน้ำเบิดเด้อพุ่นนะ
หลายแท้
ก็กินบ่เบิดก็บ่เป็นหยังหรอก
แซ่บอยู่
กินไหมตากล้องกินไหมกินไหม
แซ่บอยู่แซ่บแซ่บแซ่บ
บ่เบิดนะ
กิน
ซื้อมาหลายตำ
อยากอายหมู่บ่
เอออ้ายหมู
อายเหียง
สารนั้น
อยากกินเจ็บท้อง
ตัวนี้กับตัวนี้คือกันเนาะ
ตั้มแบบเดียวกัน
ใครแต่ใครแต่เข้าบ่ใส่ปลาแดกคือ
ตัวนี้
อันนี้ตำซั่วอัน
แซ่บอยู่ตัวนี้
อันนี้
นี้ตำปลา
ตำไทยบ่
อันนั้นตำไทยอันนี้ยำ
ซั่วกับปลาเขา
อันนี้ตำทะเลนะ
ตำทะเล กุ้งเขาบ่แม่นกุ้งทะเล
กุ้งหยัง
กุ้งขาว
ปลาหมึกกูมีมั้ย
กุ้งกำกำบ้านเฮานี่บ่กุ้งหยังเกาะ
กุ้งขาว
กุ้งกาฬสินธุ์นี่บ่
กินตำไทยเหมือนกัน
ทะเลเพราะว่ามันมีปลาหมึกอยู่เด้เขา
เรากินตำไทยเหมือนกันเลย
กินแม่ผู้ใดบ่มักปลาแดก
เขาบ่ใส่ปลาแดกเนาะ
มันก็จังว่าตำไทยก็ยังว่าเด็กปรุงปลาร้า
แต่ก็ว่าตำลาวซะว่าเนาะ
น่าอยู่เป็นจังซี่เนาะแซ่บแท้
ยำวันนี้ <laughs> ยำวันนี้ก็บ่ใส่อัน ยังก็ใส่แต่เส้นเนาะ
มันหมด กูกิน
เห็น
ยำวุ้นเส้นเนาะยำวุ้นเส้น
แล้วเหรอ
ใส่หม้อสองเกลือ
กินเหมือนยายตำไทยแซ่บอยู่ได้
หอนเด้
อย่ามาฮ้อนบรรยากาศดี
ไปต้นไฟน้ำร้น
แม่นี่ไปหา
พากันไปถ่ายอยู่พุ่น
โอ้ยไปถ่ายอยู่พุ่นจัง
ต้องไปตอนบ่ายตอนค่ำเซลฟี่เซลฟี่อยู่พุ่น
คำ ใครได้อันนี้ล่ะ ไปเบิ่งแน่ไปบายลูกลาวเล็กเบิ่งแน่เจ้า
4 โมง5 โมงยังฮ้อน
พากันออกไปถ่ายอยู่พุ่นเด้อ
ดากโค้งก็เลยจะไปนั่งเล่าเล็กกัน เพราะว่าจะดากทุกคนตอนนี้นี่ก็ ตีนสอดเลยเนาะ
กระดาษอิหยังบ่มีเนาะมีตู้บ่แม่น
เซ็ตสู่เซ็ตสี่
คอน้ำมัน
มันกูจะยำนะสู
กินแหม
รักมาลง กินเด้อ มันที่จากแล้ว
หมู่รุ่นสมัยเรียนด้วยกันนะคะคนนี้ก็ ไม่ก็บอกว่าจะเป็นยังเขาหยิบตัดออกหรอก ว่ามวนซื่อๆนะ
รุ่นใด
รุ่นเดียวกัน
เดี๋ยวแต่ง
บ่แม่น
ตัดหนาใส่แหว
แม่นอยู่ตัดให้งามๆไม่ได้สุ
บ่แม่น รุ่นอยู่ในโรงเรียนเดียวกันบ่แม่นว่ารุ่นเดียวกัน เรียนอยู่ในโรงเรียนเดียวกัน
ตัดให้แต่งหน้าให้ยายหน้างามๆนี่เด้อ
เป็นคิวท่าปากให้คือดาราเดี๋ยวว่าสิ ต้นก็เป็นตาหัวแต่หัวได้เว้าแล้วหัวเว้าแล้วหัวอยู่บ่
ไป
ตด
ว่าได้เรื่องมือสีขี้ดื้อกับหมู่เลยอยู่โรงเรียน
สามารถ
เด้อ
รุ่นเจ้ามีจักคน
ขู่กันเนาะ
หนึ่งสอง
ฮะ รุ่นเจ้ามีจักคนปอผู้ชาย
สาม
สาม
นี่จะปักตด
อืม
เว้าแล้วหัวเว้าแล้วหัว
ก็เสียแต่เนาะ
ว่าสิ
สามคน
มือเอาออกแล้วมันติ
เสียต้น
เสีย
หมู่บ่มีไผเอาก็มาหาเฮาเด้อเฮ้ยเอ้ยซั่นดอกเฮา
ก็เสียเนาะ
เสียหาหยังล่ะ
เสียต้นนะ
ต้องมันหวา
ยุ่มยั่ว ยุ่มยั่ว กินแน่นอใหม่นี่บ่นะคะอยากหาซ่าแท้
โทรไปหาหมอนะ หมอบ่รับบ่
เห็นเงี้ยเห็นโอเหรอ
วันอาทิตย์
อืม
มื้อใดหมอว่างมันก็ทักมา เขา ตื่นมาตื่นแต่ตี 5บ่มาตื่นแต่ดึกแต่ซั่นน่ะ บัดเข้างานบัดโมง2 โมง
ใช่ไหมอ่ะ
กินไหมกินดู กินไหมเฮ้ยกินไหม
เอาเลย
มันหมดนะ
บ่หมดก็อย่ามัน
ของมากินด้วย
อาจารย์นี่ไปผุ
ของ
พลอยก็กิน
นป่ะ อาจารย์ผุนมาพี่เฮา
ซอสเกลี้ยงนะครับ
สลับสลับ ไปผุนกัน ปวดไปกันเลยบัดนี้
อีพาไปกวาด
อันเดียวกันนั่นแหละ
แม่เขาทายอยู่นั่นเขาทายอยู่นั่น
เอาค่ะ
เอามันหมดแล้ว
ใส่เลยใส่กัน
ใส่กันแล้วแหละมันเป็นหยัง
กินเลย กินตามสบาย
ตามสบายเนาะไทย
ว่ากัน
หมูเนาะ
มันไม่รู้ ตะโก
ไม่กลัวดิ
บ่ได้เบิ่งหยังได้ไอ้นำลูกเดียว
ว่าคือจะตัดลงร้ายหย่อนนี่แล้ว
นำลูกเดียวเด้อ
ใช้มือเปิดพิสดารครับ
แต่ว่ากินหมูเนี่ยแสบยุบหลด
ตุ่มมันอยู่ผัดบ่ใส่ชูรสบ่ใส่เกลือบัด
บ่เห็นว่าเขาลง
ตาม
เขากินมือเขาก็กินสอนได้
ผู้ต้มก็เบิ่งโลดเป็นโรคไตแล้วไง
โรคไตก็ไปยังบ่เพิ่นกินพุ่น
กินหน่อย ชิม
ว่าหันกะล่ำยังว่าล่ำก็บ่กิน
ไปหาหมอก็มีแต่โรค บ่ค่อยไปเขาคือบ่เอาลูก
ซึมเศร้ามันเป็นซึม
ก็จังว่าเขาละยัดโรคซึมเศร้าให้เฮา
กี้
หมดเบิ่งคนบ่จักไผเด้อ
เวร
ลักกี้
ไปกรุงเทพกรุงไทยยังสิจักไปจักอันเนาะ
ไปกลับบ้านแล้ว
บ่เห็น
นี่ก็รู้จักกันแล้ว
กินหมดบ่เดี๋ยวนี้
กินพากันกิน
กั้นนะ
กินหลายบ่ได้
แต่ให้ว่าหมู่มาแต่ บักนู่นเนาะว่ะ
กินให้โลกได้
แต่บ่จักว่ามัน ว่าละกรุงเทพ
ไผ
เนาะสิ
โน่น
ค่ะสั่นบ่เห็นหน้ากันซ้ำบ่จักกันซ้ำ
เลยนะ
เดี๋ยวเบิ่งอยู่ราคาบ่จักกันถึงบ่เห็นบ่จักบ่
ที่ถ่ายลงสาวหนุ่มสาวมุมวะ เห็นว่า
สามคนเนาะ
เอาอยู่นี่ล่ะไม่ใช่เงิน
มันไปจริงจังมากเลย เด้อ
ตำปลาตำหมวดตำสัวมาเด้อ
โอ้กระเป๋าไปตักกระเป๋ามักค่ะ
กระเป๋าบ่กระเป๋าก็มีหยังกระ
กระเป๋าผู้สาว
โทรศัพท์
โทรศัพท์เครื่อง มีเงินดอก
เอออันนี้เขาแบบ ใครเนาะคือกระเทยมันจะใส่ เฮ็ดจักแต่ภาษาบักซุ
ยังมันบ่ยัง
โอ้บักสร้างกับ นู่นเนาะจักถ้าเราเบิ่งผู้ใดผู้ที่สามมาใส่หมู่บักนู่นบ่
ลง YouTube ได้นะเอ้ย
บัดนี้มื้อนั้นเพิ่นพากันทาลิปสติกจะมาคือติ๊กตุงติง
พศ
ทำไม
เพื่อนสาว
เพื่อนสาว
มาแม่นากินข้าวแม่นา
เนี่ยผู้บ่าวเอื้อยนี่นะผู้บ่าวไว้เอื้อยนี่เห็นบ่
<laughs>
ไอ้ซู
อยู่แส
ไอ้ซู
ผู้บ่าวเอื้อย
จักอยู่บ่ไอ้ซู
บ่จักซ้ำ
อยู่ทางใดทางใดพะนะ
ไอ้สู
เรียนรุ่นเดียวกันเนี่ยไอ้สุอันเด
ลูกเอื้อยพา
บ่ค่อยได้กลับบ้านเนาะ
จะบ้านท่าบอจังหวัดว่า
สมเพศลุงสมเพศ
ลูกไอ้พาบ่จักบ่ลูกไอ้พา
โอ้
โอ้ย
ถ้ามันน้อย
อ้ายบักสาว่าจังซี่ อ้ายบักซานั่น
มันน้อย
ร้านผสมเพศ
สุซานั่น เอออันเรียนรุ่นเอื้อยพวกเอ้ยว่านั่นแหม่
ร้านเอื้อยบุตร
ลูกเฒ่าลูกอันร้านพ่อเฒ่าสมเพช
เอ้ยผ้านั่น
นะ โอ้เขาก็สิโอ้
ผู้บ่าวเอื้อยซั่นน่ะ
คิดออกอยู่บ่โอ้นั่น เห็นอยู่บ่น่ะรออยู่บ่
บ่สนใจแม่ยิง หาผู้ชายไปหมอได้บ่รอๆล่ะ
อันนี้ก็อันนี้ก็นางงามอันนี้
อืม
ได้นางงาม
อืม
สาวงามคุมวัด
สาวงามคุมวัด สาวงามนางงามกินมาตั้งแต่
งามมาแล้วงามมาแล้ว
หามันสองคนน่ะมันกินนั่นอิ่มเนาะ
นี่ไง มีหมดกูตำไม่หมดกูตำรวยมันนี่รวยไปพุ่น
<laughs> แม่นีบมาแม่นีบ
อิ่มเลย หอยจับแดกกระทั่งโทรศัพท์มันก็บ่ <laughs> พอด้วย
มันกินแบบเนาะ
กินต้มหน่อไม้แท้
มันลวก พานากินอย่างไร
กินหมดสอัน
อะไรน้ำเปล่า
ซีมอยู่ บอก แม่กินตำบักหุ่งกินหมดสอันแม่ซีมมึงอยู่
คาลัม ยาคาลัมมัน
กินน้ำคาร่ำตอนจัก กินตอนคาร่ำน้ำ
ยังมีหน่อยดิ
ตอนคาลัมบ่ซั่น
คาลัมอยู่
ปานนั้น
นั่นแม่ มันเป็นปนำเด้อ ลูกแต่มันนั่นแหละ
เจ็บท้องเลยแม่บ่
พอแล้วบ่เฮ้ย
เฮ้อ
ยังเนาะ